สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดราชาธิวาสราชวรวิหาร วันนี้เวลา 15:49 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดราชาธิวาสราชวรวิหารเขตดุสิต ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาประธานพระอุโบสถแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชสรีรางคารสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้านั้นพาดระหว่างพระกรทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐิน วัดราชาธิวาสราชวรวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหารสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุติกานิกายเป็นวัดที่สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถทรงสถาปนาขึ้นจากวัดสมรายได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์ต่อเนื่องมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 3 จนถึงในสมัยรัชกาลที่ 4 ทรงปฏิสังขรณ์และพระราชทานนามใหม่ว่าวัดราชาธิวาสราชวรวิหารมีความหมายว่าวัดอันเป็นที่ประทับของพระราชาเป็นวัดแรกที่ถือกำเนิดคณะสงฆ์คณะธรรมยุติกานิกาย พระกฐินหลวงเป็นพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นพุทธมามกะและเอกอัครพุทธศาสนูปถัมภกเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินด้วยพระองค์เองหรือทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระราชินีพระราชโอรสพระราชธิดาพระบรมวงศานุวงศ์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์รวมทั้งที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีหรือผู้ที่ทรงมีพระราชดำริเห็นสมควรให้แทนพระองค์นำไปถวายอย่างพระอารามหลวงสำคัญรวม 16 พระอารามที่กรุงเทพมหานคร 12 พระอารามที่จังหวัดนครปฐม 1 พระอารามคือวัดพระปฐมเจดีย์ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 2 พระอารามได้แก่วัดนิเวศธรรมประวัติและวัดสุวรรณดารารามที่จังหวัดพิษณุโลก 1 พระอารามคือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ